สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ช่องน้องเพลงฟาร์มปันน้ำใจ สำหรับมื้อนี้ก็จะพามา อ่า เบิ่งการอนุบาลนะครับการเลี้ยง ไก่น้อยนะครับ เลี้ยงไก่น้อยเลี้ยงเป็ดน้อยนะครับเฮ็ดจั่งใดให้มันใหญ่นะครับ จั่งใดเฮาจะเอาไว้แบบจั่งใดนะครับเอาไว้แบบใดให้อาหารแบบใดให้น้ำแบบใดให้วิตามิน แบบใดนะครับ การ เลี้ยงการดูแลในช่วงที่ ให้มันใหญ่เร็วภายในหนึ่งถึงสามเดือนภายในสองสามเดือนนะครับสามเดือน สองเดือนสามเดือนนะครับให้สามารถ จับขายได้นะครับหรือว่า เลี้ยงเพื่อให้ขายลูก ได้ให้ลูกแข็งแรงนะครับเราก็สิมาบอกมาแนะนำ กันสำหรับ ก่อนที่จะไปเบิ่ง นะครับก่อนสิไปเว้าสู่ฟังนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปนำเด้อครับ สำหรับมื้อนี้เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้อง ไปครับ นี่ครับ นี่แหละคือวิธีการอนุบาลนะครับ นะครับเราก็จะอนุบาลไว้ในท่อนะครับ นี่คือวิธีนะครับ การอนุบาล ลูกไก่น้อย นะครับก็จะมีไก่น้อยแน่ใหญ่แน่นะครับ นะครับที่ผมเอาเขามาอนุบาลนะครับ ก็หลายรุ่นอยู่นำกันนะครับ ก็รุ่นน้อยๆก็มีรุ่นพึ่งออกก็มีนะครับ พึ่งออกมาก็มีนะครับ นี่แหละ มีประมาณเกือบสามสิบตัวนะครับยี่สิบกว่าตัวนี่ประมาณนี้ เกือบสามสิบนะครับมีรุ่นแซมกำปั้นแล้วนะครับ ก็ที่เอามาไว้นี่ก็เพราะว่า เอ่อ เอาไว้ข้างนอกนะครับเฮาเลี้ยงไว้ข้างนอกเนี่ยแมว สำคัญหนึ่งแมวโรคภัยไข้เจ็บนะครับ นะครับแล้วก็การ เดิน เหินนะครับ การย่างการหาอยู่หากินกับแม่เขาเขาใส่พลังงานหลาย นะครับเขาอาจจะใส่พลังงานเยอะนะครับเฮ็ดให้ ไก่ใหญ่ซ่านะครับ การเอาเอามาอนุบาล จำกัดการเดินการ หากินของเขานะครับอัดอาหารเข้าไปนะครับเขาก็จะใหญ่ไวนะครับสำหรับอาหาร นะครับช่วง หนึ่งเดือนนะครับช่วงสาม สองสามอาทิตย์แรกนะครับหรือว่า บ่เกินเดือนหนึ่งนะครับ ให้เฮาใส่อาหารไก่น้อยนะครับใส่อาหารไก่น้อยนะครับ ใส่อาหารไก่น้อยอัดเข้าไปนะครับให้เขากินซะก่อนนะครับหลังจากที่เขาใหญ่บักรุ่นขึ้นมาซ้ำกำปั้นนี่เดือนหนึ่งเนี่ย นะครับเดือนกุเดือนหนึ่งซ้ำกำปั้นแล้วนี่ นะครับนะ เฮากะ คอยผสม ห้ำ นี่ นี่คืออาหารครับ อาหารเป็นอาหารไก่น้อยนะครับ นี่ นี่คืออาหารไก่น้อย นะครับผมซื้อมาเป็นถุงนะครับบ่ได้ซื้อมาเป็นสอบ นะครับ ก็ซื้อมาเพราะว่า ก็เลี้ยงไปน้ำขายไปน้ำนะครับขายลูกพร้อม นะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอาหาร อ่าที่ผสมเรียบร้อยนะครับผสมใส่ห้ำเรียบร้อยนะครับตัวนี้ผมจะเอาไปให้เป็ดนะครับเพราะว่าเป็ดก็ ผ่านมาสองสามอาทิตย์แล้วนะครับสามอาทิตย์แล้วนะครับสี่อาทิตย์ก็มี อ่าก็สิให้เป็ดน้ำให้ไก่น้ำนะครับสลับกันไปนะครับสำหรับการที่ ที่ผมทำอยู่นี่นะครับจะสลับกันไป นะครับ แล้วก็ ข้อต่อไปการให้ความอบอุ่นนะครับ การให้ความอบอุ่นกับเฮาก็ ใส่หลอดไฟนะครับ อ่า ไฟ ตุ่มกาบ้านเฮานะครับ ผมก็ใส่อยู่หก สิบวัตต์ นะครับมันก็จะมี มี หลากหลายนะครับ ให้เน้นเป็นสีส้มนะครับนี่สีส้มสีส้ม อ่าผมก็ใส่หกสิบวัตต์นะครับ อยู่นี่ ใส่หกสิบวัตต์ ถ้าอากาศร้อนเฮาก็สามารถ ปิดไว้ได้ยามเว้นนะครับ ตอนกลางวันเฮาก็ปิดได้แต่ว่าตอนกลางคืน นะครับตอนกลางคืนเฮาเปิดนะครับเฮาต้องเปิดให้เขาหรือว่าอากาศเย็น อากาศเนี้ยเฮาก็เปิดให้เขาเพื่ออบอุ่นนะครับแต่ว่าช่วงใกล้น้อยแรกๆนะครับอยู่ในนี้นะครับผมจะเปิดไว้ให้ตลอดนะยี่สิบสี่ชั่วโมง เปิดไว้ให้ตลอด นะ ช่วงอ่า สองสามอาทิตย์แรกนะครับสองอาทิตย์ นะครับประมาณนี้เพื่อให้เขาได้แข็งแรง นะครับเขาแข็งแรง นะครับเขาเปิดไว้ก่อนนะครับต่อไปการน้ำ อันนี้น้ำคือผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับเพราะว่าผมก็จะให้ ทุกมือผมก็จะเปลี่ยนทุกมือนะครับ น้ำ น้ำเขาก็จะเปลี่ยนแล้วก็ล้างทำความสะอาดทุกมือ ทุกวันอย่างหน่อยก็วันละหนึ่งครั้ง นะครับอย่างหน่อยก็วันละหนึ่งครั้งนะครับ การให้อาหารต่อไป นะครับ พอ พอถึงเวลาเขาใหญ่เขาเริ่มใหญ่เขาก็จะเปลี่ยนเป็นอาหารให้อาหารเขาก็จะเปลี่ยน มาเป็นอาหารแบบนี้นะครับ อาหารแบบนี้นะครับถ้าไผมีน โปรตีนมีอาหารเสริมมีวิตามินนะครับก็ใส่ลงไปก็ได้นะครับถ้าบ่ก็บ่เป็นหยังนะครับจะใส่ให้อาหารแบบนี้ อ่าอาหารแบบนี้หรือว่าผสมข้าวเปลือก ข้าวปลายนะครับได้เบิดนะครับ แต่ว่าผมจะให้ล่ำกับอาหารเป็นหลัก นะครับก็จะมีข้าวเปลือกเนี่ย ครับมีข้าวเปลือกผสมเนี่ยเป็นบางคาบนะครับใช้ทุกคาบบ่ได้นะครับเพราะว่า ผมก็บ่ได้เฮ็ดนานะครับ บ่ได้เฮ็ดนาทำไรทำ นาเขาก็ไปเอามาจาก <laughs> เอาไปเอาทำมานำถพนะครับก็ บ่ค่อยได้เอามานำเพิ่นนะครับเราจะใช้เราซื้อก็ต้นทุนก็ ถือว่า แพงพอสมควรนะครับถ้าเราสิซื้อก็ได้ ต้นทุนก็ แพง พอสมควรนะครับ นี่ครับ ก็สีประมาณนี้นะครับสำหรับ การอนุบาลส่วนมาเบิ่งเป็ดน้อยบัด นะครับต่อไปก็สิเป็นเป็ดน้อยนะครับที่เฮาอนุบาล นะเดี๋ยวผมจะ ให้อาหารมันก่อนนะครับ อาหารก็ให้ประมาณนี้ครับ ให้แค่นี้นะครับ อ่าครับนี่เขาก็กินบ่เบิดหรอกครับ นะเบิดมือ นะครับก็สิประมาณนี้เพราะว่าไก่ก็สิกินบ่หลายนะครับแต่เป็นไก่บ่คือเป็ดเป็ดจะกินหลายนะครับ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันของเรื่องของเป็ด นะครับปิดไว้ก่อน นะครับ เอา มาเนี่ย มาว่าด้วยเรื่องของเป็ดมา เป็ดคือกันนะครับ อยู่นี่มีสามรุ่นนะครับรุ่นเดือนแล้วมี นะครับเดือนหนึ่งแล้วก็มีนะครับนี่ ยังสองอาทิตย์ก็มีนะครับตาเปียกอยู่ก็มี นะครับยังบ่ได้แข็งแห้งนะครับ บ่ได้แข็งแห้งเพราะว่า กะมันผสมหลายรุ่นนะครับผสมหลายรุ่น อีกอย่างอากาศมันหนาว นะครับบ่ได้ปิดไว้ จริงๆถ้าเรามีท่อมีหยัง นะคือเอาไว้ในท่อ เลี้ยงไว้ในท่อคือตัวนั้นนะคือไก่จะดีนะครับ อ่าจะดีมันจะบังลมบังหยังความอบอุ่นจะได้กว่า นะครับเป็ดก็จะใหญ่ไวนะครับ ตัวไวแข็งแรงเร็วนะครับดีกว่าตรงนี้นะครับ ดีกว่าตรงนี้นะครับถ้าไว้ในท่อนะครับ มันก็จะมีข้อดีข้อเสีย ว่ากันไปเป็ด การอนุบาลก็เหมือนกันนะครับช่วงแรกๆเข้ากับเน้นหัวอาหารนะครับหรือ ถ้าผู้ใดมีทุน หลายมีทุนหลายก็ เน้นหัวอาหารอย่างเดียวเลยนะฮะก็ได้นะครับก็แล้วแต่ผู้สะดวกนะครับ ผู้ที่สะดวก ผู้ที่มีทุน ส่วนผมนะครับบ่สะดวกนะครับ บ่มีทุนหลายนะครับก็ อาศัยนะครับเป็นอาหารลดต้นทุน นะครับก็ใหญ่ขึ้นกันนะครับใหญ่ขึ้นกัน อ้วนขึ้นกันนะครับ ช่วงหนึ่งผมเลี้ยงหนอนแต่ว่าช่วงนี้บ่ได้เลี้ยงนะครับบ่มี พื้นที่ที่จะเลี้ยงนะครับ ก็เลยบ่ได้เลี้ยงบ่ได้เลี้ยงต่อเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเลี้ยงต่อนะครับ อาจจะหาพื้นที่ก่อน เลี้ยงหนอน เลี้ยงหนอนเพิ่มโปรตีนให้เขานะครับ สำหรับ อาหารนะครับนี่ก็จะเป็นอาหารที่ผมให้เบิ่งที่แรก นะครับอาหาร คือกันน้ำก็เปลี่ยนทุกมื้อทำความสะอาดทุกมื้อ นะครับเปลี่ยนล้างทำความสะอาดนะครับ ครับเดี๋ยวไปให้อาหารกัน ครับพอให้อาหารปุ๊บเขาก็มากินเลย นะครับ เห็นบ่เป็ด เป็ดเขาก็จะกินอาหาร ก็จะให้ประมาณซ้ำนี่ทุกมื้อ นะครับเช้าก็ประมาณซ้ำกันนะครับแลงซ้ำกันนี่ไก่ ไก่ก็เริ่มกินแล้ว นะครับเอาให้อาหารแต่ว่าน้ำไม่ได้เปลี่ยนเดี๋ยวน้ำผมจะเปลี่ยนทีหลังนะครับ สำหรับการ เลี้ยง อนุบาลไก่น้อยอนุบาลเป็ดน้อยนะครับก็ จะมีอยู่ซ้ำนี้นะครับเน้นย้ำ นะครับ เดี๋ยวจะเน้นย้ำเป็นข้อๆให้นะครับ การอนุบาลนะครับถ้าเอาไว้ในท่อ จะดีนะครับการล่มกันยังได้ความอบอุ่นได้ นะครับเลี้ยงง่ายนะครับอาหาร หนึ่งถึงสองเดือน <coughs> หนึ่งเดือนขึ้นไปกันให้เน้น เป็นหัวอาหารนะครับถ้าหนึ่ง โตหนึ่งเดือนถึงสองเดือนนะครับก็จะไปเป็นอาหารที่ผสม ล่ำผสมเข้าไปหรือเป็นผสม ข้าวเปลือกก็ได้นะครับแล้วแต่หมักแล้วแต่มีนะครับ อาจจะเป็นผสมยาในยาซับยายังก็ได้นะครับ ให้เขากินนะครับเหมือนกันนะครับเป็ด ข้อสามกับน้ำ เรื่องน้ำ น้ำก็ เปลี่ยนทุกมื้อนะครับเปลี่ยนทุกมื้อทำความสะอาดทุกมื้อ นะครับน้ำอันดับสี่ไฟ นะครับแต่เราก็ต้องมีไฟให้ความอบอุ่น ของเขาข้อที่ข้อที่สี่ข้อที่ห้านะครับอาจจะเสริม วิตามินยาป้องกันโรคนะครับ พวกยาป้องกันโรค เขาก็เสริมเข้าไปเพื่อป้องกันภูมิภูมิป้องกันโรค นะครับ พวกไก่น้อยเป็ดน้อยก็ใส่ ยาวิตามินตัวใดก็ได้นะครับที่เรา มีตามขายตามร้าน ทั่วไปนะครับ <coughs> สำหรับ การอนุบาลเป็ดน้อยอนุบาลไก่น้อยนะครับไก่บ้านเราก็สิมี อนุบาลไว้เพียงเท่านี้นะครับมีความรู้ เล็กๆน้อยๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับเอาไปเป็นแนวทางในการเฮ็ด ในการทำนะครับ ไผ มักแบบใดก็เอาไปเฮ็ดนะครับเพื่อบางคนอาจจะรู้อยู่แล้วบางคนอาจจะอาจจะบ่รู้ ที่เขามาเบิ่งใหม่ก็ ฝากอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปสำหรับมื้อนี้นะครับ ก็จะเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับไปพบไว้พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นอาหารเป็ดใหญ่นะครับเขาเศษเขาไว้มันมันก็กินบ่เบิดนะครับ เศษเขาเศษอาหาร กินบ่เบิดครับอ้วน อ้วนแห้ง กินเศษเขาเศษอาหารจนอ้วนนะครับ สำหรับมื้อนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ